วันก่อนใช่ไหมเมื่อเช้านี่แหละเมื่อเช้า
อืม เออเมื่อเช้า
อีเจ๊มอย108นี่เพจดังทะลุฟ้า
อืม
เล่าว่าเล่านิทานเจ้าหญิงเมืองเวียดตีทับหัวเมืองแตกยั่วเยจนลูกเจ้าพญาพ่ายรัก
อืม เออ
ทั้งที่เขามีลูกมีเมียแล้วด้วย
เออเออเอาอีกเอาอีก
ตอนเจ้าหญิงเมืองเวียดมีข่าวกับเจ้าชายเมืองหนึ่ง
อืม
จนทำเขาเลิกกับเมียฟังดีนะ
อืม
นึกว่าพลาดเพราะหลงคารมอุ้ยข่าวที่ดังนะ
เออก็ตอนนั้นเขา เออเขาดังนะเพราะว่าเขาไปยุ่งกับนี่ไงพี่ชายมึงอ่ะ <laughs> เพราะมึงเห็นด้วยนี่ว่าวันตอนช่วงนั้นน่ะมึงเห็นด้วยนี่เขาไปกับพี่ชายมึงไม่ใช่เราที่ตึกอ่ะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจบเรื่องพี่ชายมึงไปก่อนเพราะว่าตอน
กับพี่หนึ่งมันก็จะพูดอยู่นะ
ไม่เป็นไรงั้นจบเรื่องเจ้าหญิงเวียดกับพี่ชายกับเจ้าชายเมืองหนึ่งไปก่อนเพราะว่าเขาจบกันไปแล้วนะตอนนั้นเพราะตอนนั้นเหมือนประมาณว่าพี่ชายมึงโดนเทไงเพราะเจ้าหญิงเวียดเขา
พี่ชายฉัน จบแล้วจบแล้ว
โดนเทเพราะอะไรหรือปะจากที่กูดูเรื่องนี้มาแล้วโดนเทเหมือนเพราะเหมือนประมาณว่าเจ้าหญิงเวียดเขาไปเจอนักธุรกิจก็คืออีเนี่ยลูกพญานาคคน
น่าจะอ่ะต่อแต่ที่ไหนได้การชอบยุ่งผัวชาวบ้าน
เออ เออ เออ
ไม่ใช่เผลอไผลนะคะแต่มันเป็นการตั้งใจเรียกเนี่ย
กูอยากจะได้เขาอะชดอะไรอย่างเงี้ย
นี่อยากได้เขาขนาดเลยเหรอ
อยากได้สิมึงเอา
นี่เป็นอาชีพเหรอ
มึงไม่เอามึงไม่เอาหรอกเป็นกูอะพอกูมารู้ประวัติยายคนเอ็มพอมารู้ประวัติผู้ชายคนเนี้ย
โอ้โห
กูยังบอกเมียเขาเลยนะ กูยังบอกเมียเขาเลยนะเธอ
อ่ะ
อย่าเราอยากเป็นเมียน้อยด้วยได้ไหมกูยังบอกอย่างนี้เลย
ใจหนักเหรอ
มึง นักธุรกิจพันล้านเลยเด้อ
โอ้ย ขอสัก200เท่านี้ก่อนได้ไหม
กูอยู่แบบเงียบๆเลยจริงๆอ่ะมึงอ่ะมา
ดีเงียบๆเลยอ่ะต่อ อีเจมอยลงต่อว่าเมียลูกเจ้าพญาจับได้ครั้งแล้วครั้งเล่า
เออ
จะเป่าประกาศหย่าร้างก็สงสารลูกมีลูกด้วยเหรออ๋อ
ใช่มีลูก 3 คนอ่ะหลุดแล้วเหรอกูอ่ะ เร็ว
สุดท้ายให้ผู้ชายไปเคลียร์ให้จบแต่ผู้หญิงเวียดคนเนี้ย
อืม
มันก็มารยาตามตื้อ
เออ เออ
ถือคติว่าเราสองคนต้องเข้มแข็งเราจะผ่านมันไปด้วยกัน
เออมันอันเนี้ยกูเห็นละกูเห็นเป็น text message เหมือนประมาณแบบว่าผู้ชายไปพูดอะไรไม่รู้ยาวเหยียดกูอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ
เอาเหรอ
<laughs> กูแปลไม่ออกเขาคุยเป็นภาษาอังกฤษกันกูแปลไม่ออก
อ๋อที่คุยกันเป็นเทคเป็นภาษาอังกฤษเหรอ
แต่ ใช่แต่ผู้หญิงเวลาผู้ชายเหมือนแบบจะบอกเลิกหรืออะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็จะเหมือนประมาณว่าเราสองคนต้องเข้มแข็งสิคะเราสองคนจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันกูแปลได้คำเนี้ย fighting สิคะที่รัก
Fighting เขา fighting กันปะวะ
เออไปสู้ๆสิคะที่รักเอออ่ะ
ไม่รู้ อ๋อ fighting กันเหรออ่ะต่อ
อีเจ๊มอยว่าไงต่อ
จะมาลงต่อว่าถ้าพี่ไม่มาเดี๋ยวหนูจะข้ามเมืองไปหาพี่เองนะคะ
อืม เออ
แลกกับที่พี่พาไปสวีทยันเมืองนอกอันศิวิไล
อืม
เมืองนอกนี่แถวไหน
เมื่อเดี๋ยวมาบรรยายให้ฟังเออ
อ๋อเราวางไว้ก่อนนะมีเมืองนอกนะ
อืม
กับเปคอนโดให้หนูอยู่ฟรี
อืม
แถมมีบัตรให้รูดฉ่ำๆอำเภอใจ
วู้ หนูยอมได้มันรัก
เป็นกูก็เอาอะเป็นกูก็เอา
นี่มึงต้อง เออ ไม่ได้มึงอย่าไปทำผิดศีล
เอาเหรอเอา
เออนั่นแหละ
ก็เขาเปหนึ่งเมืองนอกศิวิไล
อืม เออ
คอนโดบัตรกันรูดไปเลย
อืม เอออยากใช้อะไรรูดรูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยนางก็เลยเหมือน
ต่อนะไม่หมดนะจะหมด
ยอม อืมอ่ะต่อ
สารแหน่เนี่ย วันไหนลูกเจ้าพญาดูเหมือนไม่ใส่ใจ
อืม
ไม่เลิกเมียใช่ไหม
เออ
ทีเนี่ยก็จะตีหน้าเศร้า
ส่งเทคมาอีก
ส่งเทคตีน่าเศร้าเลยเหรอ
I miss you
อ๋อ I miss you ฉันคิดถึงคุณแทบขาดใจ แต่ก็เสียใจที่ต้องปล่อยคุณไป
I move on
โอ้โห
เออนั่นแหละ
ทำไมมันเป็นเรื่องเป็นราวกันกี่ตอนนั่นหนึ่งกี่ตอนนั่นน่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวไหม เป็นตอนไหมแล้วคราวนี้ก็มีการเหมือนประมาณแบบว่าบอกผู้ชายนะบอกว่า ภาษาอังกฤษนะแต่กูแปลมาได้ประมาณนี้
เออ
ขอให้สนุกกับการใช้ชีวิตนะคะฉันจะบอกคุณทุกอย่างเองดังนั้นคุณจะไม่สามารถติดต่อฉันได้อีกแล้ว
มึงเหรอ
แต่ผ่านไปไม่เท่าไหร่5 4 3 2มึงคบกันจะเป็นปีแล้วไอ้ผีมึงเข้าใจไหม
ก็ตอนนั้นไงก็สร้างเรื่องไง
เอ
หรือเปล่า
อนั่นแหละอีมอยมันก็เลยบอกว่าอีดอก
เออ
move on เป็นวงกลมจนผ่านมา1 ปีมึงยังใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับอีลูกเจ้าพญาคนนี้ขนาดเมียแต่เขาตามไปด่าแล้วมึงก็ยังมั่นที่จะยังอยู่
เป็นลูกเจ้าพญาเลยเหรอ
ไม่เขาอีมอยมันแค่เปรียบเทียบว่ารวย
อ๋อ
ไม่ได้เป็นลูกเจ้าพญาอะไรขนาดนั้นคืออีมอยมันเปรียบเทียบว่ารวยคนรวย
ครับ อ๋อคำว่าเจ้าพญานี่คือแบบว่าเป็น
คนรวยลูกผู้ดีมี่เงินน่ะ
คนรวยคนหนึ งเออน่ะ
ก็นักธุรกิจพันล้านน่ะเนาะผู้ชายคนเข้าใจผิดว่าเป็นพี่ป๊อปเปอร์หรือเปล่าไม่ใช่
โอเค อ่า
อันนี้ไม่ได้อยู่ในวงการแล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันใดๆคนที่ในวงการก็มีแค่อีเจ้าหญิงเวียดนี่แหละ
อุ้ย อ๋อ
ไม่ใช่ในวงการไทยนะในวงการต่างนอกอ่ะ
อืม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 
ในวงการเมืองนอกอ่ะอีเจ้าหญิงเวียดนี่แหละ
งั้นแสดงว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดาราไม่ใช่คนดัง
ผู้ชายไม่ใช่คนดังไม่ใช่ดารา
ไม่ใช่เซเลบแต่ว่าเป็นคนมีเงิน
เป็นนักธุรกิจมีเงินพันล้าน
นักธุรกิจคนหนึ่งอ่า
พันล้านแค่นั้นเองเราก็เลยใช้สัมภเวสีตัวที่6ไปสืบมาแล้วไปสืบมาอีเจ้าหญิงเวียดอย่างที่บอกมันไม่ใช่คนไทยแต่มันเคยฮือฮาในเมืองไทยมาก่อน
ทำไมเออ
top form เรื่องการแย่งแฟนคนอื่นนี่แหละ
top form เรื่องแย่งแฟนคนอื่น
เออถูกต้องถูกต้อง เออถูกต้องไอ้คนส่วนผู้ชายนี่แหละอย่างที่บอกเราไม่อยากจะพูดมากเพราะว่าเราไม่อยากให้กระทบลูกเขากับเมียเขา
เออ เออ
เข้าใจปะแต่เรารู้ว่าเขาเป็นใครเขาเป็นคนนอกวงการแล้วก็ไฮโซพันล้านนี่แหละมีลูกประมาณ3 คนเมียสวยมากมีลูก3 คน
ลูกสามคนเมียสวยมากโอ้แสดงว่า
อืม
เจ้าหญิงเวียดเนี่ยไม่ธรรมดานะนางต้องสวยระดับหนึ่งเลยนะ
อืม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเห็นว่าเขาไปเจอกันในงานบุญแล้วมันเกิดการปิ๊งปังกันแต่มึงรู้ปะ
อ่า งานบุญอะไรวะ
รู้เป็นงานบุญมึงอย่าสาระได้ไหมมีงานบุญงานนึง
งานบุญอะไร อ่ะก็อยากรู้ว่าก็แบบฝังลูกนิมิตเออแต่ว่าเขาเป็นสาวเวียดอาจจะเป็น
เออเขาเป็นเวียด อาจจะไปแถวนู้นน่ะแล้วงานบุญแถวบ้านเขาอะเออแล้วไปเจอกันแล้วเกิดการปิ๊งปังแล้วมึงรู้ป่ะสิ่งสำคัญก็คือยังพูดคุยกันยังไม่ถึงเดือนเลยนะหมายถึงว่ายังพูดคุยกันไม่ถึงเดือนเลยนะแต่ว่าอีเวียดอะทำอะไรไว้รู้ป่ะ
อ๋อเหรอ เออ ทำไมอ่ะ ทำอะไร
ในไลน์อะมันจะมีโน้ตใช่ป่ะ
เออ
โอ๊ยเราคุยกันแล้วมาประมาณแบบอุ้ยเกือบเดือนแล้วงั้นเดี๋ยวหนูทิ้งอันนี้ไว้ให้แล้วกันนะคะพี่ทิ้ง
ทิ้งอะไร
1พาสปอร์ตไว้ทิ้งที่อยู่ที่ตัวเองอยู่เวียดนามอ่ะเวียดนามแล้วกู
ก็สาวเวียดก็ไม่เวียดนามแล้วอะไร
ไม่รู้
เวียดสิงคโปร์ก็ไม่น่าใช่มั้ง
ในโน้ตอะในโน้ตไลน์ของเราสองคนมันจะมีโน้ตใช่ปะมันก็ทิ้งนางก็ทิ้งอันนี้ไว้พาสปอร์ตทิ้งหน้าพาสปอร์ตไว้เลยแล้วก็ทิ้งที่อยู่ที่เวียดไว้
เออ อ๋อที่นู่นไว้
แล้วก็อีกอันนึงกูงงมากทิ้งไว้ทำไม ทิ้งเลขที่บัญชีไว้ในนั้นด้วยมึง
ลืมบางทีอาจจะต้องส่งให้เพื่อน แล้วต้องโน้ตไว้ก่อน มีโน้ตด้วยนะโน้ตทิ้งไว้
แต่โน้ตไว้กับผัวชาวบ้านอ่ะเหรอว่าแบบดุงมีเลขที่บัญชีเลขนี้นะอย่างเงี้ยเหรอ
เผื่อเขาเอาไปตรวจสอบเส้นทางการเงิน
โอ้กูงงมากกูงงสุดกูงงสุดแล้วนั่นแหละเขามีการเนี่ยคุยกันไม่ถึง1
เออ เออ
เดือนนั้นโน้ตกันไว้แบบนี้
เดี๋ยว
แล้วหลังจากนั้น
นะส่งอะไรบ้างนะพาสปอร์ตแชทกันเนี้ย
พาสปอร์ต ใช่
ส่งพาสปอร์ตแล้วก็โน้ตไว้แล้วก็การโน้ตไว้คือการโน้ตนี่คือการที่แบบไม่ให้ข้อความมันหาย
ใช่ถูก ถูกต้องถูกต้อง
ไม่งั้นแบบจะกดเข้าไปดูอีกไม่ได้
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็มีเลขบัญชีแปะไว้ เราบอกเขาไหมว่าทำอะไรก็โน้ตไว้เฉยๆพร้อมที่อยู่นะคะ
ไม่ก็โน้ตไว้เฉยๆว่านี่เลขบัญชีหนู พร้อมที่อยู่นะคะกูถึงว่าทำไมพี่ชายมึงอีรอบนั้นพี่ชายมึงอีเจ้าชายอสูรน่ะถึงบินถึงไปหาเขาที่อยู่หน้าคอนโดได้เพราะว่ามึงทิ้งที่อยู่ไว้แบบนี้ไง
แบบนี้แหละน่าจะทำเหมือนกัน
น่าจะทำเหมือนกันกับพี่ชายมึงคนก่อนเขาถึงไปอยู่หน้าคอนโดโดยที่อีเวียดไม่รู้เรื่อง
เออ เออ เออ
เข้าใจปะ
เออ
นั่นแหละ
อ่ะต่อต่อ
แล้วคราวนี้เมียเขาก็ได้ข่าวว่าสัมภเวสีบอกว่าเมียเขาร้องไห้บ่อยมากร้องไห้
หลังจากรู้เรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่หลังจากรู้เรื่องนี้คือร้องไห้บ่อยมากเพราะว่าผัวไม่เคยมีประวัติเรื่องผู้หญิงมาก่อนเลยแต่ทำไมถึงพ่ายอีเวียด
เออ ฉันเข้าใจแล้ว ทำไมบอลไทยถึงแพ้เวียดนาม
ขนาดผู้ชาย
เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวอ๋อ
มึงไม่เกี่ยว มึงไม่เกี่ยว
อ๋อแล้วโอเคโอเคเออ
เหมือนในเนี้ยแล้วเหมือนแบบว่าชายไทยก็พ่ายสาวเวียดนามอย่างเงี้ยหรอ
เหมือนกันกับบอล
ก็ได้
เออ
มึงนี่ก็ได้
อ่ะเมียเขายังไงนะเจอปุ๊บร้องไห้ทุกวัน
นั่นแหละ ใช่
ทั้งที่ผัวเนี่ยไม่เคยมีประวัติมาก่อนอู้แสดงว่า
ถูกไม่แต่ที่ร้องไห้เสียใจอ่ะเหมือนสัมภเวสีบอกฉันว่าที่เมียร้องไห้เสียใจมันไม่ใช่อะไรนะมึงหาดีกว่านี้ไม่ได้แล้วแล้วผัวค่ะเข้าใจปะไปเอาอีพวก
ว่า
low profile ทำไมอ่ะทำไมถึงไปเลือกอีผู้หญิงคนนี้ทั้งที่แบบว่ามัน
ไม
low profile มาก
่ แต่เขาก็สวยอยู่นะ
เข้าใจปะ สวยแต่หมายถึงว่าสวยแต่รูปไงมึงเข้าใจปะ
อ๋อ
สวยแต่รูปแต่หมายถึงว่า low profile ขนาดนั้นทำไมผัวถึงแบบลดเกรดระดับตัวเองไป
เขาก็เป็นถึงระดับ
มึง
ไหมเออ
ไปลองไปสืบที่เวียดก่อน
ก็เป็นไหม อ๋อเหรอเออ
ว่า ไปสืบที่เวียดนี่คือใครก็ไม่รู้นั่น no name นะคนเนี้ย
อ่าเหรออ่ะแต่ว่ามาอ่ะมาไทยก็ไม่โนเนมไงมีชื่อไง
นั่นแหละ มาไทยไม่ no name เพราะว่าไม่ใช่มีผลงานนะ
กับคนอื่นเหมือนกัน
มาไทยดังได้เพราะพี่ชายมึงนั่นแหละ อ่ะแล้วคือตอนเนี้ยช่วงเนี้ย
<laughs> เกี่ยวอะไรกับกู
ตั้งแต่พี่ชายมึงอะตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ
เออ ปีแล้วปีแล้ว
มาไทยบ่อยมาก
เออ
แล้วพอไปมาช่วงเนี้ยก็มาบ่อยเพิ่งได้ข่าวอะไรนะ ไปแล้วเหรอบินกลับไปตั้งแต่วันไหนจริงปะ
คุยกับใคร
กูคุยกับสัมภเวสี
วะอ๋อไม่อะไรวะ
กูคุยกับสัมภเวสี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ปะอีเวียดมันมาอีเวียดว่ะองค์หญิงเวียดเขามาไทยบ่อยเหรอ
เออ มาไหม
กลับไปเมื่อวานเหรอเห็นไหมล่ะกลับไปแล้วกลับไปตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งกลับไปตั้งแต่เมื่อวาน
เออ มาทำอะไรนักหนาวะ
แล้วบิน มาหาผู้ชาย
อ๋อโอเคโอเค
มาหาผู้ชายเพราะว่าเวลามาที่นี่อ่ะอย่างที่บอกที่อีมอยมันบอกว่ามีการให้คอนโด
ยังไง
ก็ใช่จริง ๆ เขาเช่าคอนโดให้แถวสามย่าน น่าจะสามย่าน
โอ้ยเขาชอบกินโจ๊กแหละฉันว่าเขาชอบกินโจ๊ก
ใช่ เออนั่นแหละ แต่ไม่ได้มาอยู่คนเดียวนะ
อืม
พาคุณแม่มาอยู่ด้วย และเหมือนคุณแม่รับรู้ด้วยว่าผู้ชายก็มีลูกมีเมียแล้ว แต่ว่าคุณแม่ก็พูดอะไรมากไม่ได้ น่าจะประมาณนั้น เห็นไหม
พาแม่มาด้วยเหรอ
เออเห็นป่ะเห็นป่ะกูเริ่มพูดเบาลงเรื่อยๆพอพาดพิงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละนั่นแหละ ก็คือแบบเวลาต่างประเทศที่อีมอยบอกว่าอะไรนะไปนอกเมืองนู่นนี่นั่นก็คือเวลาเนี่ยเป็น way เดียวกับที่พี่มึงไปกับอีเวียดสมัยก่อนเลยอะ
ก็อยู่แถวนี้แหละทำไม
คือเมื่อก่อนอะตอนอีปีที่แล้วที่แบบว่าอีเวียดมันมีอีกหญิงเวียดเขามีข่าวกับพี่ชายมึงคนเก่าอะ
อีเดียว
เขายังพากันไปที่ไหนนะเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์ก็ไปกันอยู่แค่ละแวกเนี้ยนะเว้ย
แบบเป็นคนชอบแบบเที่ยวเอเชียครับ
เที่ยวเอเชีย
เพราะว่าบรรยากาศเอเชียมันดี
แมนแมนแมนกับ
จะไปไกลกันไม่ได้หนาวมาก
กับผู้ชายคนเนี้ยกับผู้ชายคนเนี้ยก็จะพาแค่ไปเที่ยวแบบเวียดนามมาเลเซีย สิงคโปร์เกาหลี
เออ
เออ เออ นั่นแหละ ซึ่งเดือนเนี้ยครบปีแล้วนะ ครบปีแล้วที่สองคนเนี้ย ซุ่มคบกัน
อ้าวไหนบอกจะเลิกไง
คู่เนี้ยจะเลิกยิ่งกว่าผัวเมียคู่อื่นอีก
อืม
ฉันไม่โอเคที่คุณยังไม่เลิกกับเมียคุณ ฉันจะเลิกกับคุณ ฉันจะ move on move on เป็นวงกลมอะมึง move ไป move มากลับมาหาที่เดิม ผู้ชายก็เวลาเมียจับได้ทีก็แบบว่าผมโอเค ผม
จะเลิก
จะจบกับเขาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเลือกครอบครัวนะครับ5 4 3 2เนี่ยครบปีแล้วมึงยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย เพราะว่าล่าสุดอะไรรู้ป่ะที่บอกว่าที่บอลไทยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
บอลที่ไปเนี่ยผู้ชายอ่ะไปหาหญิงเวียดอะถึงเวียดนามเลยนะ เพราะว่าเขาจะไปดูอะไรเขาอ้างว่าจะไปดูบอลไทยเตะกับเวียดนามเขาไปเตะที่
ก็นี่ไงฉันถึงบอกว่าทำไมบอลไทยแพ้ เห็นไหมเชื่อยังเนี่ยเลย
นั่นแหละเขาไปกันถึงเวียดนามแล้วนะล่าสุดเตะเมื่อไหร่ก็แปลว่าเพิ่งไปเมียก็จับได้
ใช่เพิ่งเตะเมื่อวันสองวันนี้เอง
เออเมียก็จับได้อีกว่าอ๋อคุณไปเวียดนาม คุณอ้างว่าไปดูบอลจริง ๆ แล้วคุณก็ยังไปหาหญิงเวียดอยู่นะเข้าใจปะเข้าใจปะเออ
โอ้ โอ้โอ้
และอีที่ร้ายกว่านั้นคือ
คือ
อีนางร้ายนางเอกนางร้ายช่องสามหรือนางร้ายช่องวันหรือนางร้ายอะไรใด ๆ หรือนางร้ายอย่างกูอ่ะต้องหยุดให้หญิงเวียดเพราะอะไรรู้ปะเขาจับได้ค่ะว่าหญิงเวียดหรืออะไรอย่างเงี้ย สร้าง account ปลอมขึ้นมา สร้าง account ปลอมมึงรู้ป่ะเมียตังหงิดเพราะอะไร
เพราะอะไร
มันมี account ปลอมส่ง text message มาเหมือนประมาณแบบว่าเป็นภาษาอังกฤษ
ส่งหาเมียเหรอ
ส่งหาเมีย ส่งมาหาเมียใน IG อ่ะ direct อ่ะ
direct มา
ส่งมาเหมือนประมาณแบบว่าเป็นภาษาอังกฤษแต่กูฉลาดแล้วกูแปลได้ ฉันเห็นผัวของคุณอยู่กับผู้หญิงอื่นที่เกาหลี
ก็คือช่างแอคแล้วบอกว่าเขาอยู่กับฉันเห็นเขาอยู่กับผู้หญิงอื่นอ่ะจริงๆตัวเองเป็นคนส่งก็จริงก็อยู่กับตัวเองอ๋อเลิ
เมียก็เลยรู้สึกแบบ
ศ
มึงส่งปะวะแล้วคราวนี้เมียก็เลยลองเข้าไปดู
เอารู้ได้ไงเออรู้ได้ไง
เมียเข้าไปส่อง มึงอีชื่ออ่ะ
เออ
ชื่อใช่ป่ะสมมติ กูเป็นอีหญิงเวียดใช่ป่ะสมมติผู้ชายสมมติผู้ชายชื่ออีบ๊อบ
เออ
มันจะใช้อี account นั้นอะที่มาบอกเมีย มันจะใช้คำว่าบ๊อบ love หญิงเวียด มึงเข้าใจปะ
ไม่พูดเลยอะ
ไม่โจเจอะไรนี่ไม่พูด <laughs>
เออ
นั่นแหละมันจะใช้ account อันนี้เมียก็เลยแบบเอ๊ะอ๋อสงสัยว่าเฮ้ย
มันคือยังไง
ชื่ออุ้ยนี่มันชื่อมึงนี่แปลว่าอีคนที่สร้าง account อี account ที่มาบอกกูว่าผัวคุณอยู่กับผู้หญิงอื่นที่เกาหลีนี่กูว่าน่าจะเป็นมึงแน่เลยสร้าง account ปลอมขึ้นมาแล้วคราวนี้เมียก็ยังเข้าไปส่องอีกว่าอุ้ย อี account เนี่ยอีที่แบบว่าอีบ๊อบเลิฟเนี่ยหญิงเวียดเนี่ย มาส่องมาตามส่อง IG story เมียหลวงด้วยนะว่าเมียหลวงเป็นชีวิตเป็นยังไงทำอะไรอยู่ทะเลาะกับผัวหรือยัง
โอ้
งงไหม
ไม่ถ้าตั้งชื่ออย่างเงี้ยตั้งใจให้เขารู้เปล่าวะ หรือโป๊ะ
ใช่ คือจะผู้หญิงจำพวกเนี้ย
ตั้งใจเหรอ
บางคนนะเว้ยมันเห็นเหมือนประมาณว่ากูอยู่ในมุมของกูอยู่ในรูของกูอยู่ในหลืบของกูมานานมากแล้วผู้ชายไม่จัดการสักทีงั้นเดี๋ยวกูจัดการเองก็จะพยายามจะแสดงตัวตนเพื่อให้เมียกับผัวมีปัญหากันและทะเลาะกันเผื่ออยู่ๆมึงเลิกกันไปเองแล้วกูจะได้ฮึก
แสดงอิทธิฤทธิ์
กูจะได้ฮึกแค่นั้นเองแค่นั้นเองประมาณนั้นซึ่งได้สิเมียหลวงบอกว่าได้สิเมียหลวงก็เลยเหมือนประมาณแบบว่าได้เดี๋ยวขอคุยด้วยสัก 2-3 รอบนะ ขอคุยด้วยหน่อยสิอะไรประมาณนี้ส่งข้อความไปนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาไปแปลมาหญิงเวียดก็อ่านนะหญิงเวียดก็มีการตอบโต้บ้างสุดท้ายบล็อกเมียหลวงไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้
บล็อกเขาทำไม บล็อกทำไม
ก็เมียหลวงตามไปแบบว่าเธอมายุ่งกับผัวฉันทำไมแล้วเมียหลวงก็แบบว่าด้วยความน้ำหงน้ำโหก็มีด่าผัวบ้างด่าหญิงเวียดบ้าง
บล็อกก็เดี๋ยวนี้ก็ตั้งเดี๋ยวก็ตั้ง account ใหม่
ไม่รู้ก็เขาก็ไปด่าแล้วอ่ะเขาไปด่าแล้วก็เหมือนหญิงเวียดมันก็เลยบล็อกเมียหลวงไปเรียบร้อยแล้วแล้วคราวนี้ก็มีการส่งข้อความไปหาผู้ชาย
ว่า
ข้อความไปหาผู้ชายเหมือนประมาณแบบว่า you want to break up เหรอ คุณอยากจะเลิกกับฉันเหรอส่งไปอย่างนี้เลยเว้ย
แล้วเขาตอบไหม
ผู้ชายตอบเนี่ยเหมือนกูรู้ไปอยู่ใต้เตียงของ
ผู้ชายตอบว่าอะไร
ผู้ชายตอบเหมือนประมาณแบบว่าตัดเหมือนตัดพ้อว่าหรือปะก็คุณไม่ห่วงผมเลยอะครับคุณส่งข้อความมาแค่เหมือนประมาณแบบว่าอย่าลืมส่งเงิน400,000ให้นะ คุณไม่เห็นห่วงชีวิตผมเลยว่าเป็นยังไงว่าผมจะรู้สึกยังไงอะไรประมาณนี้ผู้ชายตอบ
ไปรู้ยันว่าของเงิน400,000ด้วย
ของเงิน400,000ก็คือเหมือนประมาณว่าเหมือนผัวตัดพ้อว่าแบบเวลาจะคุยกับผมทีอะมีแต่เรื่องเงิน
ไม่มีหรอกเพราะแค่โน้ตลดเลขบัญชีทิ้งไว้ เธอแบบ จนเนี่ยเธอไม่
นั่นแหละแล้วผู้ชายก็เลยเหมือนประมาณว่าผมขอโทษแล้วกันนะที่ผมไม่สามารถทำตามสัญญากับคุณได้ อะไรประมาณนั้นแต่5 4 3 2ถามว่าเลิกไหมก็กูว่าน่าจะยังน่าจะยังน่าจะยัง
อย่างนี้ก็กินกันเรื่อยๆเลย
ก็น่าจะกินกันอยู่จนเมียหลวงมันเนี่ยทุกวันนี้เมียหลวงก็ยังไม่โอเคไงอี message ที่ถามบอกว่าคุณจะเลิกกับฉันอยู่คุณจะเลิกกับฉันอยู่เหรอเมื่อสิ้นปีที่แล้วที่ผ่านมาเองมึง
ก็ไม่กี่วันนี่เอง
นึกว่าเขาเลิกคุยกันไปแล้วแต่มันดันมี message เนี่ยเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมา คุณจะเลิกกับฉันเหรอ
หลายคนบอกว่าหลุดอีกแล้วอีป้าทำของใส่ชาม
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพี่ชายอีบ๊อบคนก่อนอีคนก่อนที่หย่ากับเมียเขาก็หลงไปถึงหลงจนตามไปถึงที่เลยนะไปประเทศไหนคนนี้ตามไปหมดผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกัน
นางเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรวะ
ข้างนอกสดใสข้างใน
ไม่เวลาคุยอ่ะเวลาเจออ่ะนาง friendly นะเธอ friendly สไตล์
friendly กับลั่นต่างกันนิดเดียวเองนะ
นั่นแหละมันเขา friendly เขา friendly นะเธอเขา friendly อาจารย์พูดตรงๆเลยเขา friendly
เรา อีเจ้าหญิงเคยพูดกับเพื่อนว่าไงรู้ป่ะ อิจฉาแต่มันพูดภาษาอังกฤษนะ อิจฉาเธอจังเลยอ่ะมีแฟนแล้วก็ลงรูปคู่กับแฟนได้แต่ฉันเองอ่ะทำไม่ได้เลยก็ใช่ไงคะมันผัวชาวบ้านมึงจะมาลงรูปคู่กับเขาได้ยังไงมึงมีสำเนียกค่ะอีเวีย
ก็ลงเฉยๆไม่ได้เหรออยากลงก็ลงดิอ่ะลองลงดิอ่ะ
ไงลงแขนอะไรอย่างเงี้ยให้เมียเขาแบบ
ไม่ลงแบบห่างๆกันก็ได้
ให้เมียเขาแอบอะเหรอ แม่
แหกแก่กี
นั่นแหละอะไรประมาณนั้นแหละ
ใช่ใช่โจอาบอกชอล้อใช่ชอล้อ
เนี่ยเจ้าชายอสูรน่ะพี่ชายอีบ๊อบอะเขาก็หลงจนแบบว่าไปหาถึงเวียดเลยไงกูก็งงว่าแบบทำไม
อย่าย้ำพี่ชาย นี่ก็
ไม่ว่าจะไปไม่ตอนนั้นนะกูจำได้ตอนที่หญิงเวียดมันไปฮ่องกงอ่ะเขาก็บินตามหญิงเวียดไปแล้วเขาปล่อยเมียเขาทิ้งไงอีกคนเพื่อนอีพี่ชายมึงคนก่อนอ่ะแล้วพอมาอีตาคนเนี้ยอีตานักธุรกิจคนเนี้ยก็เหมือนหลงอีกกูก็เลยงงว่าแบบเขามีอะไร
feel นั้นเลยฉันเชื่อว่าหลายคนจะเห็นแบบอารมณ์แบบ ความ เขาเรียกอะไรน่ะการมีอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่แฟนตัวเองแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะมาทำให้ใจมันฟูอ่ะแล้วก็
ใจฟูหรือฮี่ฟูเอาดีๆ
ด้วยมันตื่นเต้นแล้วมันก็แบบห่อล้อมันแบบเนื้อออกมาตามใจอ่ะฉันจะเขาอะไรดีวะมันเขาตามใจทุกอย่างอ่ะ
ใช่อีพวก
ตามใจทุกอย่าง
พี่อยากได้อะไรล่ะ
จริงจริงจริงเขาตามใจทุกอย่าง
แต่ว่าพี่ต้องให้เงินหนูนะอย่างเงี้ยหรออันนั้นเขาเรียกตามใจทุกอย่างเหรอบางคนเขาอาจจะทำด้วยเงินหรือเปล่ามึง
ไม่รู้อ่ะแต่ตามใจเขาเป็นคนแบบปูดได้ค่ะ
มึงบอกมึงเคยเห็นเขาแล้วอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ
อ่านต่อพิมพ์ Google ดาราลูกสามแล้วนะไม่มีไม่เขาไม่ใช่ดารา
ไม่เขาไม่ใช่ดาราแกไม่ต้องไปหาเขาเขาเป็นนักธุรกิจพันล้านเฉยๆที่แบบว่า
เขาทำอะไรวะ
ไฮโซทั้งหมดเลยเหรอ ไม่ธุรกิจพันล้านไม่ใช่เงินนะเขาหมายถึงว่า
รวมเหรอ
ทรัพย์สินรวมทั้งหมดอ่ะพันล้านของกูทรัพย์สินรวมทั้งหมดกูยังไม่ถึงแสน
ของฉันก็พันล้านนะเป็นพวกธุรกิจแตงกวา แล้วก็เป็นพวกถั่วฝักยาวมันจะพันล้าน
มันคนละล้าน นี่คุณอัญชลีบอกว่าตอนนั้นพี่ชายคุณบ๊อบก็หน้าดำหน้าหมองแล้วนะคะ เนี่ยเขาถึงบอกว่าโดนของแบบอันนี้ฉันไม่รู้แต่แปลมาก็คือผู้ชายอาจจะหลงผู้ชายอาจจะชอบบุคลิกอย่างหญิงเวียดก็ได้เพราะว่าหญิงเวียดอะดูข้างนอกดูเหมือนประมาณว่าโอ๊ยน่า
เฮ้ยเขาเป็นเทสน่ารักน่ารักน่ารัก
รักดูสวยดูน่ารักดูนุ่นดูแบวอะแต่คืออย่างที่บอกเหมือนโซจูอะข้างนอกใสๆแต่ข้างในโอ้แรง
อืม เขาบอกว่าคุณอัญชีบอกทำไมไม่ฟ้องชู้ล่ะ
ฟ้องได้ไงมันต่างชาติอะ เข้าใจปะกฎหมายมันก็จะแบบ
ฟ้องไม่ได้เหรอ
มันก็จะเหมือนแบบความเขาเรียกอะไรความต่างชาติอะมันก็
อ๋อตามตัว
ฟ้อง แล้วฟ้องไปมันก็จะทำให้แบบสะเทือนลูกผัว
อ๋อเขาก็จะรู้หมดเลยทีนี้
เข้าใจปะ เดี๋ยวมันจะรู้หมดเลยนะคือนะตอนนี้เมียแค่รู้สึกเหมือนประมาณแบบว่า หยุดสักทีเถอะหยุดยุ่งกับผัวฉันเถอะผัวฉัน
หลายคนบอกว่าใครอ่ะเฉลยหน่อยเฉลยยังไง เฉลยมันเฉลยมาแล้วนะ
เฉลยหญิงเวียดนี่คือยังไม่รู้กันอีกเหรอหญิงเวียดเนี่ยน่าจะรู้แล้วนะแต่สำหรับผู้ชายอ่ะอย่าไป
อุ้ยจริงเหรอ
สำหรับผู้ชายให้เมียเขาจัดการเถอะเพราะเมียเขาน่าจะจัดการแล้วนะตอนเนี้ย
เออ
ให้เขาจัดการกันเองเพราะว่ามันจะได้ไม่กระทบลูกทั้งสามของเขาแต่ฉันเห็นหน้าเมียแล้วเมียสวยอยู่เมียสวยอยู่ส่วนผู้ชายนั้นฉันก็
เออ ก็สวย ก็สวยผู้ชาย
ได้อ่ะก็ได้ก็
เอ้ามีเงิน
ไม่ผู้ชายหน้าตาดีกว่าพี่ชายมึงหน่อยหนึ่งจบ
มาว่าพี่ชายฉันนะ ทำไมพี่ชายฉันยังไง เออพี่ชายฉันมันยังไงเหรอ
ไม่ต้องพาดพิงถึงพี่ชายแล้วเพราะพี่ชายมึงคนที่สมัยก่อนที่ติดหญิงเวียนนั่นคือเขากลับมาฟื้นฟูแล้วเพราะว่าเขามีคนใหม่ไปแล้วปล่อยเขาไปจบ
เออ ดีแล้ว อืม เออคนเรามันผิดได
ส่งนี่
้
สงสัยตรงโน้ตบ่อยจังจนหนูจำได้เลยยังไงวะ สงสัยตรงโน้ตบ่อยจังจนหนูจำได้เลยหมายถึงว่าอะไร
<laughs> เออ
อ๋อไอ้ตรงโน้ตอ่ะฉันสงสัยเหมือนกันว่าตัวเองโน้ตเบอร์โน้ตที่อยู่โน้ตเลขบัญชีโน้ตหน้าพาสปอร์ตของตัวเองไว้ให้ผู้ชายด้วยนะ
โอ้ เผื่อผู้ชายจะแบบ
กลัวผู้ชายลืมตะ
ไม่เขาจะได้จองตั๋วให้ไง
อ๋อ
คิดถึงเอาจองตั๋วเลยแบบเฮ้ยอยากปึ๊บปึ๊บแล้วก็จองตั๋วเลยไง
เฮ้ยผมคิดถึงคุณจังเลยอ่ะเดี๋ยวผมจองตั๋วให้คุณบินมาหาผมเองเลยดีกว่าอย่างเงี้ยถูกไหม
ดูนะครับ เออเออ
อ่ะแล้วบัญชีอ่ะเลขบัญชีอ่ะแล้วอ๋อเลขอันนี้ก่อน
เอ้าก็ต้องไง
เลขบัญชี
ก็ต้องเลขบัญชีไงถ้าไม่เลขบัญชีจะเอาตังค์ไหนมา
อ้าวทำไมอ่ะเรารักกันด้วยใจเราจะมาเอาตังค์ได้ยังไงคุณบ๊อบ
เอ้ารักแต่ว่าถ้าไม่มีตังค์ก็ไม่มานะครับป๋า
อ๋อ
อ๋อ
I see แล้วที่อยู่อ่ะ
ที่อยู่ก็เดี๋ยวป๋าบอกแล้วครับว่ามาเมื่อไหร่จะได้เตรียมห้องรอค่ะ อ่า
ป่าจะได้มาได้เลยโดยไม่ต้องมาถามหนูว่าหนูอยู่ตรงไหน
เลยเลยไม่ต้องใช่หนูพร้อมมากเลยค่ะแบบสำหรับคือการให้แบบว่าป่าสำหรับมาห้าหนูต้องแบบหนูจะมีธุระป่าปังที่ไหนหนูก็ทำได้เพื่อป่าไงค่ะเออ
นี่ถ้าเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องฟ้องมึงกับกูไปเรียบร้อย
ใครว่าเขาไม่ฟ้องเขาฟ้องจ้า
ฟ้องตอนนั้นเขาฟ้องแฟนคลับอยู่ตอนที่มีข่าวกับพี่มึงอ่ะ
ฟ้องจ้า เออฟ้องจ้า
มาฟ้องเลยเดี๋ยวก็กูจะได้ยุให้อีมอยไปยุเมียหลวงอ่ะให้ฟ้องชูไปด้วยเลยจบ
เออฟ้องเลย อ่ะดีเจอย่าปีโอ้ย
ดีเจ
อย่าพี่เจ
อย่าปีที่แล้วก็ใช่คนนั้นแหละดีเจอย่าปีที่แล้วพี่ชายของอีบ๊อบอะ
ใช่อ่ะ นึกออกแล้ว นางมีมง
เออนางมีมง
มงหยัง
นางเป็นไอ้นี่ไง
ใช่ก็จะบอกนางม
นางมีมงี อ่ะจบเรื่องของหญิงเวียดไปละ
เออ อ่านก่อนนิดนึง